ป้ายข้างๆนั้น JR ฮอกไกโดกับ SRT State Railway of Thailand 8:39 นาทีทีมช่าง ทีมดูแล ก็กำลังเซตระบบดูแลประคบประงมนะครับ ยังไม่ออกมา บรรยากาศเตรียมตัวนะครับตอนนี้ 8:51 นาที น่าจะใกล้ 9 โมงแล้ว ทีมช่าง วิศวะ ก็เริ่มที่จะไปขึ้นรถกันแล้วครับ นะเดินไปหาทางขึ้นรถกันแล้ว วันนี้ก็วันพฤหัสบดีที่ 18 สิงหาคม 2565 เป็นวันที่ออกมาทดสอบ รถ Kiha 183หลังจากที่ รับบริจาคมาจากประเทศญี่ปุ่นทั้งหมด 17 ตู้ รับบริจาคมาแล้วดราม่าก็เยอะพอสมควรเอามาวิ่งไม่ได้เอามาทำไมเศษเหล็กทำไมไม่ซื้อใหม่ ก็มีคนออกมาตอบโต้กันบ้างนะครับซื้อใหม่ยังไงมันแพง นี่รับบริจาคมาค่าขนส่งแค่42 ล้าน 42.5 ล้าน นี่ก็ถือว่าถูกสุดแล้วครับนี่ทีมเตรียมขึ้นรถแล้วครับ อันนี้เขาจะเรียกเป็นรถชื่อใหม่นะกสขป208กสมป29กสขป219รถขี่หานั่นแหละครับ น่าจะได้เลิกได้เวลาขึ้นรถกันแล้ว นี่ก็ 8:53 นี่ช่างลุมล้อมกันอีกแล้วเตรียมขึ้น 9:14 นาที รถเริ่มพ่นควันแล้ว เคลื่อนตัวมาช้าๆครับ เรามาชมรถ คันใหม่สีใหม่นะฮะ เป็นรถมือสองนี่แหละ แต่ช่างไทยก็เอามาทำโมดิฟายให้ใหม่เหมือนเดิมได้ ค่อยๆเคลื่อนออกมาแล้วครับช่างภาพวันนี้ก็เพียบเหมือนกัน นี่มีคนเฒ่าคนแก่มาอยู่ข้างหลังบอกสวยเหมือนกัน ค่อยๆเคลื่อนตัวมา ออกมาแล้วนี่คือการทดสอบวิ่งนะฮะหลังจากทำสีแล้วก็ทำระบบเสร็จหมดแล้ว รอบแรกที่เคยเอามาวิ่งนั้นเป็นรถเก่ายังไม่ทำสีนะฮะแค่ทดสอบวิ่ง แต่รอบนี้ทำสีทำอะไรภายในหมดเรียบร้อยแล้ว183219คันแรกครับ182229เป็นคันที่2 SRT ติดข้างๆเลย แล้วก็183208คันที่3โอ้นั่น ท่านรอง วิ่งไปที่
先回りっていうのは
ตรงสถานีมักกะสันนะฮะ
なんとかちゃんですか？ここであれが、ここで隠れ取れるぐらいまで粘ってあっちに行きます。交差点はどこにいます？あそこバックあるじゃないですか。
ตอนนี้รถจอดที่หน้าสถานีมักกะสัน
あ、ちょうどあそこに見えるところですね。はいはい。
ได้ช็อตแรกของเรา
ช่างภาพ วิ่งเดินตาม นี่ฮะ นี่เป็นช็อตสำคัญนะครับ ผู้คนก็ อยากถ่ายรูปด้วยขอชัดภาพด้วย9:23 น.รถยังจอดอยู่หน้าสถานี มักกะสัน จอดอยู่ป้ายมักกะสันนะครับ รอเลิกรอชัย ตัวรถนั้นใหม่เอี่ยมนะสีใหม่เลย ดูสภาพข้างในนั้นยังห่อถุงพลาสติกไว้ด้วย มองเข้าไปข้างในนะห่อพลาสติกไว้เหมือนทำเหมือนรถใหม่เลย เอี่ยมสีก็ใหม่อบแห้ง
ไม่เตรียมเลย
ที่ล่าช้าจริงๆเขาบอกว่าจะเสร็จ4คันภายในเดือนนี้นะฮะแต่ว่าเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานั้นทาง รถไฟออกมาชี้แจงว่าเดือนนั้นวันหยุดเยอะนะครับวันหยุดเยอะช่างก็หยุดตามแล้วก็ หน้าฝนนะครับฤดูฝนมรสุมเข้าอากาศชื้น การพ่นสีนั้นทำได้ยาก ก็เลยทำให้ล่าช้าไป1คัน คันที่4นี้ก็อยู่ระหว่างการพ่นทำสีอยู่นะฮะซึ่งจะออกมาวิ่งอีกที น่าจะเดือนหน้าทันทั้งหมดเป็นเซต4ตู้พอดี ตอนนี้3ตู้นะเอามาวิ่ง เนี่ยก็จอดอยู่ คันนี้ก็รับบริจาคเดินทางมาถึง บ้านเราประมาณธันวาคม 2564 ประมาณ 6 กันยายนนั้นมีการเปิดประมูล การขนย้าย เมื่อเปิดประมูลเสร็จก็มีการติดประกาศ ผู้ได้ประมูลได้นะครับเมื่อ 9 กันยายน 2564 ก็มีประกาศออกมาถ้าผมจำไม่ผิดนะคร่าวๆแล้วก็เริ่มขนย้ายช่วงพฤศจิกายนนะครับแล้วกว่าจะมาถึงก็คือเป็นมีมรสุมมีอะไรด้วย เรือก็ใช้เวลานาน กำหนดเดิมก่อนหน้านี้ก็คือรถจะมาถึงประมาณตุลาคม 2564 หลังจากกันยามีการประมูลเสร็จนะครับแต่ว่ามีมรสุมมีโน่นมีนี่กว่าจะเอามาได้ โน่นยาวไปถึงธันวาคม 64 เลยรถถึงมา แตะรางไทย นี่ก็เป็นเรื่องราวของเขานะครับแล้วก็มีดราม่าว่าเฮ้ยมันวิ่งบนรางไทยไม่ได้เพราะว่า รางญี่ปุ่นนั้นกว้างกว่าของเรานิดนึงนะ 1.06 เมตร ของเรา1 เมตร แค่ 06 ก็เอามาบีบรางเขานิดนึง ก็ใช้ได้เลย ส่วนภายในแล้วก็เครื่องยนต์นั้นยังดีครับยังดียังเอี่ยมเพราะว่าเขาดูแลอย่างดีก่อนเอาให้เรา สัญญาณมาแล้วครับ พร้อมทำขบวน เคลื่อนมาเรื่อยๆครับ เอามาทำขบวนนี่คนน่าจะแย่งกันซื้อ แล้วก็เต็มเร็วมากเลยนะฮะ พอๆกับรถจักรไอ้น้ำเลย มาแล้วครับ นี่ฟังเสียงหวีด ชมบรรยากาศรอบๆ นี่คือคันแรกครับที่จะออกไปแล้ว 183208 ป้ายข้างๆนั้น JR ฮอกไกโดกับ SRT State Railway of Thailand ตู้แรก ตู้2 182-29 ครับ SRT ร่วมกัน และตู้3ครับ 183219 โว้ใหม่มากเลย ออกเดินทางแล้วครับอย่างเร็ว Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงานครับ ตามทันแค่นี้นะครับที่อโศก Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีครับ